สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำ ขนมงานะคะ หรือว่าซาลาเปาทอดค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับทำยังไงทอดยังไงให้ไม่แตกนะคะ งาติดดีสีเหลืองสวยแบบนี้ค่ะ สูตรไส้อร่อยมาก ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูที่ไหนอ่ะ
ทำกินก็ได้ทำขายก็กำไรดีนะคะ
กินน้ำมัน ทอดเหลืองกรอบ
ขนมงาของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ สีเหลืองสวยทุกลูกค่ะ ไม่มีแตกไม่มีระเบิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ นี่แป้งกรอบนอกนุ่มในค่ะ กรวงแบบนี้นะคะ ไส้ยังเป็นแบบนี้ค่ะ กลมสวย ไม่มีแตกไม่มีระเบิดแป้งบางนะคะ สีเหลืองสวยค่ะ สูตรไส้ก็อร่อยสุดๆเลยนะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของถั่วนะคะ ถั่วเขียวซี่กระเทาะเปลือก นำไปล้างน้ำประมาณ 4-5 น้ำให้สะอาดดีค่ะ แล้วก็เปิดน้ำใส่แช่ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงให้นิ่มดีนะคะ พอนิ่มดีก็นำมาล้างน้ำอีกทีหนึ่งค่ะ 3-4-5 น้ำให้ใสสะอาดเหมือนกันค่ะ พักสะเด็ดน้ำไว้แล้วก็ห่อด้วยผ้าขาวบางแบบนี้ เราจะนำไปนึ่งให้สุกนุ่มดีนะคะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนดีค่ะ นำขึ้นไปนึ่งนะคะ เกลี่ยออกให้เท่าๆกันค่ะ จะได้สุกง่าย แล้วก็ทำหลุมตรงกลางนะคะ ให้ความร้อนผ่าน ถั่วของเราจะได้สุกนุ่มทั่วถึงกันค่ะ จากนั้นก็นึ่งต่อด้วยไฟแรงค่ะ ประมาณสัก 30-40 นาที จนถั่วของเราสุกนุ่มดีนะคะ พอเรานึ่งครบเวลา 30 นาทีค่ะ ถั่วของเราก็สุกดีแล้วนะคะ สุกนุ่มดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปตำให้ละเอียดนะคะ ตอนที่ยังร้อนๆอยู่ค่ะ หรือใครมีที่ปั่นจะนำไปปั่นเอาก็ได้นะคะ ใครมีครกใช้ครกตำได้ค่ะ แต่แพรจะใช้เนี่ยนะคะ สากหินค่ะ หนักดีสวมด้วยถุงแกงนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดดีค่ะ ส่วนใครจะเอาละเอียดมากละเอียดน้อยก็แล้วแต่ตามชอบนะคะ ตำตอนที่ยังร้อนๆจะละเอียดง่ายละเอียดไวค่ะ พอถั่วของเราแหลกดีนะคะ ละเอียดได้ที่ตามที่ต้องการแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปผัดนะคะนำไปผัดเป็นไส้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการผัดไส้กันนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาไฟอ่อนใส่กะทิลงไปค่ะ หัวกะทินะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ จากนั้นคนเกลือคนน้ำตาลให้ละลายดีค่ะ พอเกลือพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ถั่วที่เราตำไว้เมื่อกี้ลงไปค่ะ ผัดด้วยไฟอ่อนค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดี ผัดต่อจน แห้งดีแล้วก็เนื้อเนียนดีนะคะ ผัดต่อจนแห้งดีค่ะ พอเราผัดไส้ของเราแห้งดีแล้วนะคะ แห้งดีค่ะ ร่อนดีไม่ติดกระทะ ต้องผัดให้แห้งหน่อยนะคะ จากนั้นปิดเตาค่ะ เทใส่ชามพักไว้ให้เย็นตัวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปปั้นไส้ห่อกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการนวดแป้งกันค่ะ เตรียมชามผสมนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทราย คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ วันนี้พอจะ ลองไม่ใส่ผงฟูนะคะ ไม่ใส่ผงฟูก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือใครจะเพิ่มผงฟูไปสัก1ช้อนชาก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดใครมี แต่วันนี้เราทำให้ดูแบบว่าไม่ใส่ ผงฟูนะคะ ตามด้วยน้ำอุ่นค่ะ ทยอยใส่น้ำอุ่น แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ การที่เราใส่น้ำอุ่นจะทำให้แป้ง สุกหน่อยๆนะคะ จะมีความเหนียวขึ้นค่ะ เวลาเราไปปั้นจะปั้นง่ายนะคะ จากนั้นเราจะใส่มันเทศค่ะ มันเทศปอกเปลือกล้างทำความสะอาดแล้วก็นำไปต้มให้นิ่มดีนะคะ พอนิ่มดีก็นำมาตำให้ละเอียดค่ะ ใครจะนึ่งหรือใครจะต้มก็ได้ค่ะ เราจะใช้นวดแป้งนะคะ เพิ่มความนุ่มอร่อยแล้วก็มีความหอมของมันด้วยค่ะ ทำให้แป้งของเราสีสวยด้วย นวดให้เข้ากันดีค่ะ แห้งไปเติมน้ำได้ แฉะไปเติมแป้งข้าวเหนียวได้นะคะ นวดจนแป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันจนปั้นได้ค่ะ พอเรานวดแป้งของเราเนียนได้ที่ค่ะ ไม่แห้งแล้วก็ไม่เหลวเกินพอปั้นได้นะคะ จากนั้นพักแป้งไว้ก่อนค่ะ ผ้าขาวบางคลุมไว้ก็ดีนะคะ แป้งของเราจะได้ไม่โดนลมไม่แห้งค่ะ ไส้ของเราก็เย็นตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ นวดหน่อยค่ะ นวดให้เนียนดีค่ะ พอเรานวดเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นก็จะมาปั้นไส้พักไว้ค่ะ ใครจะทำไส้ก้อนเล็กก้อนใหญ่มากน้อยก็ตามชอบนะคะ ปั้นให้เป็นลูกกลมๆเท่าๆกันค่ะ พอเราปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำไปห่อปั้นแป้งค่ะ แป้งที่เราพักไว้นะคะ หยิบแป้งมาค่ะ แล้วแต่ใครจะทำลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ คลึงหน่อยนึงค่ะ แล้วก็คลี่ออก คลี่ออกให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ จากนั้น วางไส้ใส่ลงไปค่ะ จับแป้งหุ้มมาค่ะ หุ้มปิดให้มิดดีนะคะ ส่วนเกินบีบออกค่ะ พอให้หุ้มให้มิดดีค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องคลึงให้แน่นนะคะ ถ้าเกิดแน่นเวลาเรานำซาลาเปาของเราไปทอด จะทำให้แตกให้ระเบิดนะคะ นั้นงาค่ะ เวลาเราปั้นเสร็จใหม่ๆ แป้งยังจะนิ่มอยู่นะคะ นำไปคลุกงาค่ะ คลุกงาให้ทั่วดีนะคะ จากนั้นก็ เนี่ยค่ะกำให้งาติดดีหน่อยนึงค่ะ จากนั้นก็พักไว้ค่ะ ขนมของเราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ พอปั้นเสร็จเดี๋ยวเราจะนำไปทอดดูกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการทอดขนมของเรากันนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอร้อนก็ใส่ใบเตยค่ะ พอใบเตย ความหอมของใบเตยออกค่ะ ก็ตักใบเตยขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เบาไฟลงเหลือไฟอ่อนค่ะ พอน้ำมันได้ที่ทอดใบเตยแล้วเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนนะคะ พอตักใบเตยขึ้นจากนั้นก็ใส่ขนมของเราลงไปทอดค่ะ เราจะทอดขนมด้วยไฟอ่อนนะคะ ถ้าไฟแรงขนมของเราก็จะแตกจะระเบิดได้ค่ะ รอขนมของเราเซตตัวก่อนค่ะ พอเซตตัวเราก็คนได้นะคะ คนแล้วก็ คลึงค่ะ ต้องรอให้แป้งเซตตัวก่อนค่อยคลึงได้นะคะ ขนมของเราจะได้กลมสวยดีค่ะ ทอดต่อด้วยไฟอ่อน ทอดจนขนมของเราสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการค่ะ พอเราทอดขนมของเรามาสักพักนะคะ ขนมของเราก็สุกเหลืองกรอบได้ที่แล้วค่ะ เราต้องทอดให้ออกเหลืองเข้มนิดนึงนะคะ ขนมของเราจะได้เซตตัวอยู่ตัวค่ะ แป้งไม่ยุบไม่เหี่ยวนะคะ ถ้าเกิดทอดไฟแรงเกินแป้งยังไม่สุก เวลาเราไปพักไว้แป้งจะเหี่ยวจะยุบนะคะ ไม่เป็นลูกกลมสวยแบบนี้ค่ะ ทำไม่ยากแต่จะทอดยังไงทำยังไงให้ไม่แตกไม่ระเบิด แล้วก็งาติดดี สีเหลืองสวยแบบนี้นะคะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ
กินน้ำมัน มาทอดเหลืองกรอบ
ขนมงาของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ สีเหลืองสวยทุกลูกค่ะ ไม่มีแตกไม่มีระเบิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ นี่แป้งกรอบนอกนุ่มในค่ะ กรวงแบบนี้นะคะ ไส้ยังเป็นแบบนี้ค่ะ กลมสวย ไม่มีแตกไม่มีระเบิดแป้งบางนะคะ สีเหลืองสวยค่ะ สูตรไส้ก็อร่อยสุดๆเลยนะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำขายได้เลย สูตรนี้ปั้นได้ลูกประมาณเท่านี้ ได้ประมาณ 60-70 ลูกเลยนะคะ แล้วแต่ขนาดค่ะ ขายลูกละ 4 บาท 5 บาท กำไรเกินครึ่งแน่นอนค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ